โอเค เนี่ยเวลาผมเล่น PS4 ผมมักจะไปตั้ง ไอ ดี ผมให้ออฟไลน์เพราะอย่างเงี้ยเพราะว่าพอออนไลน์ปุ๊บ บางทีอินไว้ บางทีอินไว้บางอันเนี่ยที่เป็นคนที่เป็นท่านผู้ชมอันนี้ผมไม่ว่านะแต่ว่าเป็นอินไว้บางอันเหมือนจะเป็นไวรัสเป็นใครก็ไม่รู้ ไอ ดี แปลกๆรูปโปรไฟล์แปลกๆเนี้ยผมก็ เออ แล้วมารัวๆแบบเมื่อกี้มันก็ไม่ใช่นะฮะเราก็ไลฟ์อยู่อะไรเงี้ย ก็ เดี๋ยวรอคนเข้ามาคนคงไม่เข้ามาแล้วมั้งไม่เข้ามาเดี๋ยวเราก็เล่นแล้วนะฮะ สวัสดีคุณคิตตันคุณ พิวทิตานะฮะคุณดรีมเนี่ยคุณ เมก้าน้องโบน้องบัวนะฮะ คุณลลิตาด้วยนะฮะ คุณบาบูนะฮะคุณก๊อตแฮนนะฮะ คุณพนิสานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะอธิบายก่อน คือ Final Fantasy สิบห้า เนี่ยมันเป็นตัวเกมที่ออกมาเมื่อปลายปีที่แล้วซึ่งทำ เป็นภาคที่สร้างกระแส ให้กับเมืองไทยได้พอสมควรให้เด็กๆรุ่นใหม่ชอบ Final Fantasy มากขึ้นหรือว่ารู้จัก Final Fantasy มากขึ้นอาจจะด้วยตัวเกมที่มี กราฟิกมีภาพที่ดึงดูดนะครับมีตัวละครที่ดึงดูดอะไรอย่างนี้นะฮะมันก็เป็นกระแสได้พอสมควรทำให้หลายๆคนรู้จัก Final Fantasy จากภาคนี้ แล้วก็ตัวเกมจบไปแล้วเนี่ยแต่เนื้อเรื่องหลายๆส่วนมันยัง ขาดอยู่รู้สึกว่ามันยังไม่เคลียร์ยังไม่อธิบาย ตัวผู้สร้างเนี่ยค่าย Square Enix เนี่ยก็เลยประกาศว่าจะมี DLC เสริมในส่วนของเนื้อเรื่องที่ขาดหายไปเนี่ยมาเรื่อยๆนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมี ตัว DLC ของ Gladio แล้วก็มีตัวอธิบายในส่วนของ สิบเนื้อเรื่องในตอนที่สิบสาม chapter ที่สิบสามบางส่วน แล้วมาในตอนเนี้ย วันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนเนี่ยก็มี DLC ส่วนของเจ้าพรอมนะครับและ ธันวาคมนะครับก็จะมี DLC ของเจ้า Ignis นะฮะ หลังจากนั้นไม่รู้นะครับเขายังไม่ประกาศหลังจากนั้นว่าจะมีอีกหรือไม่แต่ว่าที่รู้แน่ๆคือจะมีของ Ignis ต่อไปนะครับ DLC ของเจ้าพรอมอ่ะน่าจะเป็นเรื่องอันนี้ผมยังไม่ได้ spoil ยังไม่ได้เล่นมานะแต่ว่าผมคาดว่าน่าจะเป็นช่วงที่เจ้าพรอมเนี่ยตกจากรถไฟนะครับเพราะว่าตกจากรถไฟแล้วก็มันในตัวเกมหลักมันตกจากรถไฟแล้วไปโผล่อีกทีก็ไปเจอกับพวกพระเอกที่ที่เอ่อ ที่ช่วงท้ายๆเกมเลยนะฮะมันเราไม่รู้เลยว่าระหว่างเนี้ยมันหายไปได้ยังไงแล้วตกรถไฟแล้วรอดได้ยังไงอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นช่วงแกปตรงนี้แหละที่เขาจะเอามาอธิบายนะครับส่วนของ Ignis เนี่ย เขาปล่อยตัวอย่างมาแล้วที่ผมลงไปในช่องเนี่ยเป็นตัวอย่างเป็นน้ำย่อยเนี่ยเป็น น่าจะเป็นส่วนที่ อิกนิสตาบอดคืออธิบายว่าตาบอดเพราะอะไรเหตุการณ์ตอนที่หลังตัวเอกสู้กับลีเวียทันแล้วก็อิกนิสก็เป็นคนที่จะไปรับมือกับพวกฝ่ายจักรวรรดิเนี่ย เกิดอะไรขึ้นน่าจะเป็นช่วงนั้นมากกว่านะครับแล้วก็หลังจากนั้น จะเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องรอ DLC ของเจ้าอิกนิสนะครับโอเค เดี๋ยว ทำไมเกมมันเงียบไปโอเคก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับในตอนนี้ตัวเกมหลักเนี่ยมีอัปเดตให้ทำอะไรได้บ้างยังไงเนี่ยผมไม่ทราบนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเลยแต่เมื่อกี้ก็มีอัปเดตตัวเกมก่อนที่จะมาเล่นเจ้าพรอมได้ต้องอัปเดตตัวเกมก่อนหลายกิกมากนะครับ แล้วก็ ตัว Downloadable Content เนี่ยรู้สึกว่าจะมี เนี่ยนะฮะมีให้เลือกเป็น Episode Gladio ซึ่งเล่นไปแล้วนะครับ ไปหาดูได้ในช่องผมเองนะฮะ Episode Gladio ที่ไปสู้กับกิลกาเมสนะครับแล้วก็ที่เรากำลังจะเล่นตอนนี้คือ Episode เจ้าพรอมโตเนี่ยหรือพรอมโตนั่นเองแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับบางคนก็เรียกเจ้าพร้อมกันแล้วแต่นะฮะ แต่ว่านอกจากนี้ก่อนหน้านี้ก็จะมีผลโพลนะครับผลโหวต ตรงนี้นะครับ Special นะฮะอ้าวหายไปแล้วอ่ะนะฮะ คือก่อนหน้านี้สงสัยมันปิดโพลไปแล้วก่อนหน้านี้มันจะมีให้เลือกผลโพลว่าคุณอยากเห็นเนื้อเรื่องหรือว่าอะไรเพิ่มเติมใน Final Fantasy สิบห้า นี้ก็จะมีให้โหวตว่าเราอยากอาจจะอยากเห็นอาราเนียอยากเห็นอีลิสอยากเห็นลูน่าอยากเห็นเนื้อเรื่องของใครหรือว่าอยากจะให้เล่นตัวละครใดได้มันมีผลโหวตอยู่มันมีให้เราโหวตอยู่นะฮะแต่ว่าน่าจะปิดโหวตตั้งแต่เมื่อวานหรือว่าวันนี้ก็ไม่รู้มันเลยหายไปนะครับผมก็ไม่ได้โหวตหรอก นะฮะ แต่ว่ารู้ว่ามีเฉยพอเราอัปเดตตัวเกมปุ๊บหายไปเลยนะแสดงว่า แสดงว่ามันปิดโหวตไปแล้วนะครับแต่ว่าแสดงให้เห็นว่าทางค่ายเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเสียงตอบรับของแฟนๆเหมือนกันไม่แน่นะครับที่โหวตโหวตกันไปเนี่ยถ้าอันไหนมีคะแนนโหวตสูงๆเนี่ยเขาอาจจะทำเป็น DLC หลังจากของ Ignis ก็ได้เพราะว่าเขายังไม่ประกาศนะว่าหลังจากนั้นจะมี DLC หรือว่าเนื้อเรื่องอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าแล้วก็ไม่ได้บอกว่า Ignis จะเป็นตัวสุดท้ายมีการโหวตโพลมาตรงนี้น่าสนใจว่าเขาจะเอาโพลนี้ไปทำอะไรนะครับอันนี้ก็ เรียกให้ฟังนะครับเอ่ออธิบายให้ฟังนะครับ ส่วน DLC ของเจ้าพรอมเนี่ยที่ผมกำลังจะเล่นมาอีกไม่กี่นาทีนี้นะฮะ มันออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว คือหมายถึงว่ามีคนเล่นลง YouTube ตั้งแต่เมื่อวานแล้วจนจบนะฮะ ดังนั้นเนี่ย แน่นอนว่าก็มีท่านผู้ชมหลายท่านที่ไปดูมาแล้วตั้งแต่แรกจนจบหรืออาจจะเล่นเองแล้วตั้งแต่แรกจนจบเช่นกัน ผมขออนุญาตท่านผู้ชมอย่าสปอยใดๆในช่องแชทและผมก็ให้อำนาจท่านแอดมินที่อยู่ในช่องแชทเต็มที่สำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนสิ่งที่ผมแจ้งไว้ว่าห้ามสปอยใดๆนะครับ อีกหนึ่งความร่วมมือที่ต้องขอความร่วมมือนะครับสำหรับคนที่ spoil มาแล้วหมายถึงว่าไปดูมาแล้วเนี่ย ร่วมดูกับเราได้แต่งด spoil แต่ว่าหลังบทสนทนาต่างๆที่มันเป็น cutscene ผมจะเงียบผมจะไม่พากย์สดนะและผมจะมาใส่ซับให้ทีหลังเพื่อความถูกต้องและได้อรรถรสนะครับ ผมจะไม่พากย์ทับย้ำอีกทีนะฮะใน cutscene ต่างๆผมจะเงียบ แล้วพอจบ cutscene เนี่ยเราจะมาสรุปกันว่าที่เขาคุยกันเมื่อกี้ประมาณไหนก่อนที่ผมจะไปใส่ซับไตเติลให้ทีหลังเนี่ยนะฮะ ช่วงนี้แหละก็อยากจะให้ท่านผู้ชมที่พอจะจับใจความได้หรือแปลทันเนี่ยนะฮะมาช่วยกันอธิบายในช่องแชทว่าเมื่อกี้นี้ตัวละครแต่ละตัวเขาคุยอะไรกันมาอธิบายรวมๆกันคร่าวๆไปก่อนนะครับแต่ว่าถ้าอยากได้รายละเอียด ทุกคำเนี่ยเดี๋ยวผมไปแปลซับย้อนหลังให้ในการอัปโหลดคลิปย้อนหลังและผมทำซับ ซี ซี ให้นะครับเข้าใจตามนี้นะ ถ้าอยากคือถ้าคันปากปุ๊บอะรออธิบายตอนที่ หลังบทสนทนานะครับโอเคนะโอเคไปลุยอืม อ้าวกดผิด <laughs> กดกากบาทปุ๊บออกเลยจะกดวงกลมอืม บอกตรงๆ ผมเล่นครั้งแรกในชีวิตนะ ไม่เคยเล่นมาก่อนไม่เคยดูใครมาก่อนนอกจากตัวอย่างที่เขาทางค่ายปล่อยเอามาเลย อายามีเมนูของตัวเองด้วยเอ้ยของกาลิโอก็มีเมนูของตัวเองนี่หว่าเฮ้ยรู้งี้เนี่ยผมก็จะมานั่งรอตรงนี้แหละ ถ้าเกิดว่ารู้ว่ามี เอ่อ มีหน้าปกของตัวเองเนี่ยนะครับ อันนี้แสดงให้เห็นว่าหลังจากเราเคลียร์ตัวเกมแล้วเนี่ยเราจะสามารถมาเล่นโหมดอื่นๆได้โหมด Time Trial ก็คือเหมือนโหมดจับเวลาอันนี้เป็นดู ranking ของผู้เล่นนะครับอันนี้ก็เป็นการฝึกนะฮะ เออผมลืมไป เดี๋ยวมาดูก่อนว่าในนี้มีปรับ ซับอ่าเปิดซับได้แล้วนะ คือผมจะบอกว่า เจ้า episode Prompto เนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมหาข้อมูลแป๊บ หาข้อมูลของชื่อแป๊บนึงเนี่ย คือท่านผู้ชมฟังเพลงประกอบของ ของเจ้าพรอมเนี่ยค่อนข้างจะหดหู่นำมาเลยนะฮะ คือผมกำลังจะให้ข้อมูลว่าผู้ที่มาประพันธ์นะฮะมาเขาเรียกว่าเป็นแขกรับเชิญในการประพันธ์เพลงให้กับ episode นี้โดยเฉพาะเนี่ยนะครับก็คือคุณนาโอชิมิสุตะนะครับซึ่ง คุณนาโอชิมิสุตะเนี่ยเป็น จะเรียกว่าอะไรเดีย เป็นคนเก่าแก่ดั้งเดิมของ ของ Square Enix นะครับแล้วก็เคยประพันธ์เพลงที่ดังๆมากมายเดี๋ยวก่อน หาหาประวัติอยู่แป๊บนึงเนี่ย ซึ่งคุณนาโอชิมิสุตะเนี่ยเคยประพันธ์เพลงให้กับซีรีส์ดังๆในสมัยก่อนมากมายนะครับ เช่น เอ่อเดี๋ยวผมอ่านประวัติคร่าวๆให้นะครับ คุณนาโอชิ มิสุตะเนี่ยนะครับ เกิด วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง อายุตอนนี้ก็ประมาณ สี่สิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่ประพันธ์เพลงให้กับวงการเกมมากมายนะครับโดยเฉพาะในสมัยที่เป็น Square Soft นะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็กลายเป็น Square Enix แล้ว ก็ที่เคยใครที่อาจจะคุ้นๆเกมในสมัยก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าเขาได้ประพันธ์เพลงอะไรที่เรารู้จักกันบ้าง ในสมัยก่อนนะก็จะเป็นเกมที่เขาประพันธ์ก็คือ Parasite Eve สองนะที่ดังๆนะ Parasite Eve สอง นะครับ แล้วก็ Street Fighter Alpha ด้วยนะครับ เขาเคยทำงานให้กับ Capcom ก่อนที่จะมา Square นะครับ รู้สึกว่า นอกจากนี้เนี่ย เดี๋ยวนะฮะเขาก็ยังอยู่ร่วม นะครับ ร่วมงานกับ Square Enix ในการสร้างเกมหลายๆเกมนะฮะที่ดังๆก็คือ Final Fantasy The Four Hero of Light นะฮะ Final Fantasy สิบสามขีดสอง แล้วก็ Final Fantasy สิบสี่ นะครับ แล้วก็รวมถึง Lightning Return Final Fantasy สิบ สิบสาม ด้วย แต่ทีนี้ประเด็นคือ คุณนาโอชิมิสุตะเนี่ยไม่ใช่เป็นผู้ประพันธ์เพลงหลักในภาค สิบห้า นี้ นะครับ ผู้ที่ประพันธ์เพลงในภาค สิบห้า นี้ก็คือคุณโยโกะ ดังนั้น คุณโยโกะชิโมมุระเป็นผู้ประพันธ์ในภาคหลัก ดังนั้นธีมของภาคหลักเนี่ยเพลงเนี่ยมันก็จะเป็นอีกอีก อีกชุดหนึ่ง แต่ว่าตัว episode Prompto เนี่ย มันจะเป็นของ ท่านเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงอ่ะก็จะเป็นธีมหรือว่าเป็นอารมณ์ของเจ้าพรอมโดยเฉพาะเลย นี่แสดงให้เห็นว่าเขาใส่ใจมากในการที่จะทำ DLC เออเขาเรียกว่านะทำเพลงให้เข้ากับเนื้อเรื่องของเจ้าพรอมโดยเฉพาะเลย ไม่งั้นคงจะไม่ได้เชิญ คุณนาโอชิมิสุตะเนี่ยมาเป็นผู้ประพันธ์เฉพาะ episode นี้โดยเฉพาะ และก็น่าสนใจไปอีกว่าแล้วในอนาคต ธันวาคมนี้ episode ของ Ignis เนี่ยจะมีการ เชิญแขกที่เป็นแขกรับเชิญด้านใดมา เสริมบทบาทหรือว่าเสริม เสน่ห์ของ episode นั้นๆหรือเปล่านะครับ อันนี้คือสิ่งที่ น่าสนใจนะครับ อันนี้ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมก่อนที่เราจะเริ่มเล่นนะครับ โอเค โม้มานานเรามาเริ่มเล่นกันดีกว่านะครับ ไม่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 ใช่ Return to Title จะ New Game มีแค่ให้เลือกแค่ Easy กับ Normal นะครับ Final Fantasy สิบห้า นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมแปลซับ ซี ซี วางไว้ข้างล่างให้นะครับ เพราะว่าผมไม่กล้าที่จะแปลทั้งหมดนะครับ ก็เขาบอกว่าตรงนี้ง่ายๆก็คือมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าพรอมซึ่งจะเป็นความรู้สึกที่ออกไปทาง sadness คือความเศร้าโศกนะฮะ เออเขาตะลุยออกไปทาง หิมะนะครับ เพื่อที่จะค้นหาสิ่งที่เขาสงสัยอยู่หาคำตอบที่เขาสงสัยอยู่นะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ก็คือจริงๆเนี่ยครับเจ้าพรอมก็คือ เนื้อเรื่องของเจ้าพรอมก็คือหลังจากถูกผลักตกจากรถไฟนั่นแหละที่ที่เขาอธิบายเนี่ยนะครับ ถูกผลักตกจากรถไฟแล้วก็ เขาก็ละหกละเหเร่ร่อนไปตามที่ราบหิมะที่เป็นหิมะปกคลุมนะเพื่อหาคำตอบที่เขาต้องการประมาณนั้นนะฮะ คร่าวๆนะ แต่อย่างที่บอกนะครับย้ำอีกทีว่าส่วนที่เป็น cutscene อะไรต่างๆเนี่ย ผมจะปิดไมค์นะครับหรือผมอาจจะเงียบไม่พูดแล้วก็ปล่อยเขาคุยไปแล้วก็มาใส่ซับเอาทีหลังนะครับอ่ะอย่างตอนนี้เป็นต้น หลายวันต่อมา อันนี้หลายวันต่อมาน่าจะหมายถึงหลังจากตกรถไฟนะครับ หนาวชะมัดเลยที่นี่ ตอนนี้ผมบังคับแล้วนะฮะ แต่ว่าเดินค่อนข้างช้าและหนักหน่วงมาก ตรงนั้นเห็นเป็นเสา ไฟฟ้าอะไรสักอย่างครับแต่ยังไม่เห็นปลายทางเลยว่า เราจะต้องเดินไปที่ไหนอย่างไร ทางซ้ายเหมือนมีรั้วอะไรบางอย่างไม่นะ เอา ยังเจ้าพรอมยังไม่ ล้มเลิกความตั้งใจยังไม่ถอดใจครับ สิ่งที่เขาเดินขึ้นมาถึงก็คือเป็นเหมือนเป็นรางรถไฟครับ เพราะเขาถูกผลักตกมาจากรางรถไฟแต่เขาก็เดินตามรางรถไฟอยู่นะฮะหลายวันนะฮะ เห็นแสงไฟอยู่ลิบๆ โอ้ยอีกไกลชะมัดเลย เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไฟลิบๆไหม เอา เอาไฟจักรวรรดิมา อ่าเป็นฉากโหลดแล้วนะฮะ คือตรงเนี้ยเขาอธิบาย พื้นเพเบื้องหลังของ ของพรอมว่า พื้นเพเนี่ยเขา ตอนเด็กๆอ่ะเขาถูกเลี้ยงดูเติบโตมาอย่างไรนะฮะก็เป็นเพื่อนกับเจ้าชายตั้งแต่สมัยเด็กเหมือนที่เราเคยดูเวอร์ชั่นการ์ตูนมานั่นเอง Brotherhood นะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวผมแปลอย่างละเอียด ทีหลังใส่เป็นซับซีซีให้นะครับอันนี้ผมแปลคร่าวๆก่อนนะครับ อ้าวเป็น flashback ท่านผู้ชม flashback มา
ずっと一人ぼっちだった。みんなと友達になりたくて、生まれた国を隠してでもみんなと一緒にいることを選んだ。でもずっと怖かったんだ。本当の僕を知られて、また一人ぼっちになるのが。
จังหวะเมื่อกี้คร่าวๆก็คือเหมือนพรอมจะรู้ตัวเองมาโดยตลอดว่าตอนเด็กๆเขาเป็นเออตัวจริงเขาเป็นใครแต่เขาไม่กล้าที่จะบอกเพื่อนๆเพราะกลัวว่าเพื่อนๆจะ ปฏิเสธตัวจริงของเขานะครับตัวตนที่แท้จริงของเขานะฮะ ส่วนซับ เดี๋ยวผมจะใส่ซับให้ทีหลังย้ำนะฮะว่าผมจะใส่ซับให้ทีหลังแต่ว่าผมจะเงียบเพื่อที่จะได้อรรถรสในการดูย้อนหลังเวลามีซับนะครับ
リストバンド。
ปรากฏว่าเจ้าพรอมได้สติขึ้นมาหลังจากโดนพวกจักรวรรดิจับมาเนี่ย
ここ。
อยู่ใน สถานที่แห่งหนึ่งครับ เจ้าพรอมบอกว่าที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย ภารกิจด้านขวาเนี่ยบอกว่าให้เราค้นหาหรือว่าสำรวจรอบๆครับ
エムイーななひゃくにじゅうにねんしちがつようか、記録。某方面から
อันนี้เป็น ข้อมูลการวิจัยนะครับผมก็จะเดี๋ยวผมใส่ซับให้ทีหลังเช่นกัน
研究中の魔導兵の能力を飛躍的に向上させる魔導コア導入の提案があった。死骸を素材とした魔導兵は未だ安定性に欠け、実用化までの道のりは厳しい。だが、かの者の持つデータがあれば、おそらく問題は解決できるだろう。死んでしまう兵士を廃し、不死の兵で軍を編成するこの計画は何よりも優先させなければならない。我が帝国が世界を統治する崇高なる目的のために。
ก็เป็นข้อมูลการวิจัยนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นเสียงของจักรพรรดินะฮะคุยว่าการวิจัยมันมี เบื้องลึกเบื้องหลังอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวใส่ซับไปก็เดี๋ยวเราจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ แปลเพราะแปลสดเมื่อกี้แปลไม่ทันอยู่แล้วนะครับ เออ ถ้าเป็นอย่างนี้นี่พอจะแปลทันอยู่นะฮะ A New Hope นะฮะ ก็ เป็นข่าวที่ทางฝ่ายจักรวรรดิเนี่ยสร้าง เป็นโรงงาน ที่สร้างทหารมาจิเทค สำเร็จเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ สามารถสร้างหุ่นมาจิเทคที่เป็นหุ่นอะไรนะ เป็นทหารที่ท่านผู้ชมเห็นฝ่ายจักรวรรดิเขาใช้เป็น ที่เราสู้มาตลอดทั้งเกมเนี่ยนะฮะ แล้วก็ วันที่ ตีพิมพ์เนี่ยก็คือปี เอ็ม อี เจ็ดสองสาม นะครับ วันที่ ยี่สิบหก นะ แล้วก็ สิบเอ็ด นี่น่าจะเป็นเดือนเนาะ ก็เป็นปี เจ็ดร้อยยี่สิบสาม นั่นเองนะฮะ ผมจำไม่ได้ว่าปี ปีปัจจุบันของในเกมมันเท่าไหร่ยังไงนะฮะ ส่วนคำแปลเช่นเคย เดี๋ยวผมใส่ซับเต็มๆให้นะครับ อ้าว <laughs> นึกว่าไปทางนี้ไม่ใช่
プロダクトアイディー照会中。アイディーゼロごきゅうごさんにさんよん確認。セキュリティチェック。ロストアイディー。
何？
当該アイディーの確保、回収作業に入ります。
それ、いいもの持ってるね。
アデン、出ない。
ここどこだかわかる？いろんな呼び名があるんだけどさ、第一魔導兵生産基地とか、君たちが戦ってきた魔導兵や死骸を作ってる場所だよ。でも、君の本当の家って言った方が正しいかもしれないね。お友達に殺されかけたんでしょ？
違う。
ここで傷を癒していったら、バーサタイル長官が君の孤独を埋めてくれるかもよ。
バーサタイル。誰？
え、知らないんだ。会いに行ってみたら、きっと面白いと思うよ。